พระธรรมบทภาคที่หนึ่ง ยมกวรรควรรณนา เสนอเรื่องที่สิบสี่ เรื่องภิกษุสองสหาย พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภภิกษุสองสหาย ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า พหมปีเจสหิตังภาสมาโนเป็นต้น ความพิสดารว่า กุลบุตรสองคนชาวเมืองสาวัตถี เป็นสหายกันไปยังวิหาร ฟังพระธรรมเทศนาของพระศาสดาแล้ว ละกามทั้งหลาย ถวายชีวิตในพระศาสนาของพระศาสดาบวชแล้ว อยู่ในสำนักพระอาจารย์และพระอุปัชฌาย์ ตลอดห้าปีแล้ว เข้าไปเฝ้าพระศาสดา ทูลถามถึงธุระในพระศาสนา ได้ฟังวิปัสสนาธุระและคันธธุระโดยพิสดารแล้ว รูปหนึ่งกราบทูลก่อนว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์บวชแล้วเมื่อภายแก่ ไม่สามารถจะบำเพ็ญคันธธุระได้ แต่จะบำเพ็ญวิปัสสนาธุระดังนี้แล้ว ทูลให้พระศาสดาตรัสบอกวิปัสสนาจนถึงพระอรหันต์ ภาคเพียรพยายามอยู่ บรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลาย ฝ่ายภิกษุรูปนอกนี้คิดว่า เราจะบำเพ็ญคันธธุระดังนี้แล้ว เรียนพระพุทธพจน์ คือพระไตรปิฎกโดยลำดับกล่าวธรรม สวดสรพัญญะ ในสถานที่ตนไปแล้วไปแล้ว เที่ยวบอกธรรมแก่ภิกษุห้าร้อยรูปได้เป็นอาจารย์ของคณะใหญ่สิบแปดคณะ ภิกษุทั้งหลาย เรียนพระกรรมฐานในสำนักพระศาสดาแล้วไปสู่ที่อยู่ของพระเถระนอกนี้ตั้งอยู่ในโอวาทของท่าน บรรลุพระอรหันต์แล้ว นมัสการพระเถระเรียนว่า กระผมทั้งหลายใคร่จะเฝ้าพระศาสดา พระเถระกล่าวว่าไปเถิดผู้มีอายุ ท่านทั้งหลาย จงถวายบังคมพระศาสดา นมัสการพระมหาเถระทั้งแปดสิบรูปตามคำของเรา จงบอกกะพระเถระผู้สหายของเราบ้างว่า ท่านอาจารย์ของกระผมทั้งหลาย นมัสการใต้เท้า ดังนี้แล้วส่งไป ภิกษุเหล่านั้นไปสู่วิหาร ถวายบังคมพระศาสดา และนมัสการพระอสีติมหาเถระแล้วไปสู่สำนักพระคันธิกะเถระเรียนว่า ใต้เท้าขอรับ ท่านอาจารย์ของพวกกระผม นมัสการถึงใต้เท้า ก็เมื่อพระเถระนอกนี้ถามว่า อาจารย์ของพวกท่านนั่นเป็นใคร ภิกษุเหล่านั้นเรียนว่าเป็นภิกษุผู้สหายของใต้เท้า เมื่อพระเถระส่งข่าวเยี่ยมอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ภิกษุนั้นอดทนอยู่ได้สิ้นกาลเล็กน้อย ภายหลังไม่สามารถจะทนอยู่ได้ เมื่อพวกอาคันตุกะภิกษุเรียนว่า ท่านอาจารย์ของพวกกระผมนมัสการใต้เท้า ดังนี้แล้วจึงกล่าวว่า อาจารย์ของพวกท่านนั่นเป็นใคร เมื่อภิกษุทั้งหลายเรียนว่า เป็นภิกษุผู้สหายของใต้เท้าขอรับ จึงกล่าวว่าก็อะไรเล่า ที่พวกท่านเรียนในสำนักของภิกษุนั้นบรรดานิกายมีทีฆนิกายเป็นต้น นิกายใดนิกายหนึ่งหรือ หรือบรรดาปิฎกสามปิฎกหนึ่งหรือ ที่พวกท่านได้เรียนแล้วดังนี้แล้วคิดว่า สหายของเราย่อมไม่รู้จักคาถา แม้ประกอบด้วยสองบท ถือผ้าบังสุกุลเข้าป่าแต่ในคราวบวชแล้ว ยังได้อันเตวาสิกมากมายหนอ ในการที่เธอมา เราควรถามปัญหาดู ในการต่อมาพระเถระฝ่ายวิปัสสกะ ได้มาเฝ้าพระศาสดา เก็บบาตรจีวรไว้ในสำนักพระเถระผู้สหายแล้วไปถวายบังคมพระศาสดา และนมัสการพระอสีติมหาเถระแล้ว ก็กลับมาที่อยู่ของพระเถระผู้สหาย ลำดับนั้น พระคันธิกะเถระนั้น ให้ภิกษุทั้งหลายทำวัดแก่ท่านแล้ว ถือเอาอาสนะ มีขนาดเท่ากัน นั่งแล้วด้วยตั้งใจว่าจักถามปัญหา ขณะนั้นพระศาสดาทรงทราบว่า คันธิกะภิกษุนี้ พึงเบียดเบียนบุตรของเรา ผู้มีรูปเห็นปานนี้แล้วเกิดในนรก ด้วยทรงเอ็นดูในเธอ ทำประหนึ่งเสด็จเที่ยวจาริกไปในวิหาร เสด็จถึงสถานที่เธอทั้งสองนั่งแล้ว ประทับนั่งเหนือพุทธอาฏที่เธอจัดไว้ แท้จริง ภิกษุทั้งหลาย เมื่อจะนั่งในที่นั้นๆ จัดอาสนะสำหรับพระพุทธเจ้าก่อนแล้วจึงนั่ง เพราะเหตุนั้นพระศาสดา จึงประทับนั่งเหนืออาสนะที่พระคันธิกะภิกษุนั้นจัดไว้โดยปกตินั่นแหล ก็แลครั้นประทับนั่งแล้ว จึงตรัสถามปัญหา ในปฐมฌานกะคันธิกะภิกษุ ครั้นเมื่อเธอทูลตอบไม่ได้ จึงตรัสถามปัญหาในรูปสมาบัติและอรูปสมาบัติทั้งแปด ตั้งแต่ทุติยฌานเป็นต้นไป พระคันธิกะเถระ ก็ไม่อาจทูลตอบได้แม้ข้อเดียว พระวิปัสสกะเถระนอกนี้ทูลตอบปัญหานั้นได้ทั้งหมด ที่นั้นพระศาสดา ตรัสถามปัญหา ในโสดาปัตติมรรคกับเธอ พระคันธิกะเถระก็ไม่สามารถทูลตอบได้ แต่นั้น จึงตรัสถามกะพระขีณาสวเถระ พระเถระก็ทูลตอบได้ พระศาสดา ทรงชมเชยว่าดีละดีละ แล้วตรัสถามปัญหา แม้ในมรรคที่เหลือทั้งหลายโดยลำดับ พระคันธิกะเถระ ก็ไม่ได้อาจทูลตอบปัญหาได้สักข้อเดียว ส่วนพระขีณาสพ ทูลตอบปัญหาที่ตรัสถามแล้วถามแล้วได้ พระศาสดาได้ประทานสาธุการ แก่พระขีณาสพนั้น ในฐานะทั้งสี่ เทวดาทั้งหมด ตั้งต้นแต่ภูมิเทวดา จนถึงพรหมโลกและนาคครุฑได้ฟังสาธุการนั้นแล้ว ก็ได้ให้สาธุการ พวกอันเตวาสิกและสัทธิวิหาริกของพระคันธิกะเถระ ได้สดับสาธุการนั้นแล้ว จึงยกโทษพระศาสดาว่า พระศาสดาทรงทำกรรมอะไรนี่ พระองค์ได้ประทานสาธุการ แก่พระมหลกะเถระ ผู้ไม่รู้อะไรอะไร ในฐานะทั้งสี่ ส่วนท่านอาจารย์ของพวกเรา ผู้จำทรงพระปริยัติธรรมไว้ได้ทั้งหมด เป็นหัวหน้าภิกษุประมาณห้าร้อยรูป พระองค์ มิได้ทรงทำแม้มาตรว่าความสรรเสริญ ลำดับนั้น พระศาสดา ตรัสถามภิกษุเหล่านั้นว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอกล่าวอะไรกันนี่ เมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลเนื้อความนั้นแล้วตรัสว่า อาจารย์ของพวกเธอ เช่นกับ ผู้รักษาโคทั้งหลาย เพื่อค่าจ้าง ในศาสนาของเรา ส่วนบุตรของเราเช่นกับเจ้าของผู้บริโภคปัญจโครสตามชอบใจ ดังนี้แล้วได้ภาษิตพระคาถาเหล่านี้ว่า หากว่า นรชนกล่าวพระพุทธพจน์อันมีประโยชน์เกื้อกูลแม้มากแต่เป็นผู้ประมาทแล้ว ไม่ทำตามพระพุทธพจน์นั้นไซ เขาย่อมไม่เป็นผู้มีส่วนแห่งสามัญญผล เหมือนคนเลี้ยงโค นับโคทั้งหลายของชนเหล่าอื่น ย่อมเป็นผู้ไม่มีส่วน แห่งปัญจโครสฉะนั้น หากว่านรชน กล่าวพระพุทธพจน์ อันมีประโยชน์เกื้อกูลแม้น้อยแต่ เป็นผู้มีปกติประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมไซ เขาละราคะโทสะ และโมหะแล้ว รู้ชอบมีจิตหลุดพ้นดีแล้ว หมดความยึดถือในโลกนี้หรือในโลกหน้าเขาย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งสามัญญผล หน้าบทเหล่านั้นบทว่าสหิตังนี้เป็นชื่อแห่งพระพุทธพจน์คือพระไตรปิฎก นรชนเข้าไปหาอาจารย์ทั้งหลาย เล่าเรียนพระพุทธพจน์นั้นแล้วกล่าว คือบอกได้แจแสดงอยู่ซึ่งพระพุทธพจน์แม้มากแก่ชนเหล่าอื่น แต่หาเป็นผู้ทำจิต อันการกบุคคลฟังธรรมนั้นแล้วจะพึงทำไม่ คือ ไม่ยังการทำไว้ในใจให้เป็นไป ด้วยอำนาจแห่งไตรลักษณ์มีอนิจจลักษณะเป็นต้น ชั่วขณะแม้สักว่าไก่ปรบปีก นรชนนั้น ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งผลสักว่าการทำวัตรปฏิบัติจากสำนัก ของอันเตวาสิกทั้งหลายอย่างเดียว แต่หาเป็นผู้มีส่วนแห่งคุณเครื่องเป็นสมณะไม่ เหมือนคนเลี้ยงโค รักษาโคทั้งหลายเพื่อค่าจ้างประจำวัน รับไปแต่เช้าตรู่เวลาเย็น นับมอบให้แก่เจ้าของทั้งหลายแล้ว รับเอาเพียงค่าจ้างรายวัน แต่ไม่ได้เพื่อบริโภคปัญจโครสตามความชอบใจฉะนั้น เหมือนอย่างว่า เจ้าของโคพวกเดียว ย่อมบริโภคปัญจโครสแห่งโคทั้งหลาย ที่นายโคบาลมอบให้แล้วฉันใด การกบุคคลทั้งหลายฟังธรรม อันนรชนนั้นกล่าวแล้วปฏิบัติตาม ที่นรชนนั้นพร่ำสอนแล้วก็ฉะนั้น บางพวกบรรลุปฐมฌานเป็นต้น บางพวกเจริญวิปัสสนาแล้ว บรรลุมรรคและผล จัดว่า เป็นผู้มีส่วนแห่งคุณเครื่องเป็นสมณะ เหมือนพวกเจ้าของโค ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งโครสฉะนั้น พระศาสดาตรัสคาถาที่หนึ่งด้วยอำนาจแห่งภิกษุผู้สมบูรณ์ด้วยศีลผู้มีสุตะมากแต่ มีปกติอยู่ด้วยความประมาท ไม่ประพฤติแล้วในการทำไว้ในใจโดยอุบายอันแยบคาย ด้วยอำนาจแห่งไตรลักษณ์มีอนิจจลักษณะเป็นต้นหาตรัสด้วยอำนาจแห่งภิกษุผู้ทุศีลไม่ด้วยประการฉนี้ ส่วนคาถาที่สองพระองค์ตรัส ด้วยอำนาจแห่งการกบุคคล ผู้แม้มีสุตะน้อย แต่ทำกรรม ในการทำไว้ในใจ โดยอุบายอันแยบคายอยู่ ในบทเหล่านั้นบทว่าอปัมปิเจความว่าน้อยคือแม้เพียงหนึ่งวรรค หรือสองวรรค บาทพระคาถาว่าธรรมสโหติอนุธรรมจารีเป็นต้นความว่า นรชนรู้อรรถรู้ธรรมแล้ว ประพฤติธรรมอันสมควรแก่โลกุตรธรรมเก้าคือประเภทแห่งธรรม มีปาริสุทธิศีลสี่ธุดงคุณและอสุภกรรมฐานเป็นต้น ที่นับว่าข้อปฏิบัติ อันเป็นส่วนเบื้องต้น ย่อมเป็นผู้ชื่อว่า มีปกติประพฤติธรรมสมควร คือหวังการแทงตลอดอยู่ว่า เราจะแทงตลอดในวันนี้ เราจะแทงตลอดในวันนี้ทีเดียว ชื่อว่าย่อมประพฤติ นรชนนั้นละราคะโทสะ และโมหะด้วยข้อปฏิบัติชอบนี้แล้ว กำหนดรู้ธรรมที่ควรกำหนดรู้โดยชอบ คือโดยเหตุโดยนัยยะ มีจิตหลุดพ้นดีแล้ว ด้วยอำนาจแห่งตทังควิมุตติ วิคัมพนวิมุตติสมุจเฉทวิมุตติ ปฏิปัสสัทธิวิมุตติและนิสรณวิมุตติ หมดความถือมั่นอยู่ในโลกนี้หรือในโลกอื่นคือ ไม่เข้าไปยึดถือขันธ์ อายตนะและธาตุทั้งหลาย อันนับเนื่องในโลกนี้และโลกอื่น หรืออันเป็นภายในและภายนอก ด้วยอุปาทานสี่ ชื่อว่าเป็นมหาขีณาสพ ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งคุณเครื่องเป็นสมณะคือผล อันมาแล้วด้วยอำนาจแห่งคุณเครื่องเป็นสมณะกล่าวคือมรรค และคุณเครื่องเป็นสมณะคือกอง แห่งอเสขธรรมห้า พระศาสดาทรงรวบยอดแห่งเทศนาด้วยพระอรหันต์ เหมือนนายช่างถือเอายอดแห่งเรือน ด้วยยอดแก้วฉะนั้นดังนี้ ในการจบคาถาชนเป็นอันมาก ได้เป็นอริยบุคคลมีพระโสดาบันเป็นต้น เทศนามีประโยชน์แก่มหาชนดังนี้แล เรื่องภิกษุสองสหายจบ ยมกวรรควรรณนาจบ วรรคที่หนึ่งจบ